สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนักเรียนชั้นป ห้าทับสองทุกคน เข้าสู่ห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูทิพย์นะคะสำหรับวันนี้นะคะนักเรียนเนาะวิชาที่จะมาบูรณาการกับวิทยาศาสตร์นะคะ ก็คือวิชาพละศึกษานะคะนักเรียนเนาะ
ครูครับ
คะ
เขาให้ทำงานกันแล้วเหรอครับ
ยังค่ะยังค่ะตอนนี้นะคะ คุณครูจะสอนในแบบฝึกหัดนะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่หกสิบห้านะคะ นักเรียนเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่หกสิบห้านะคะอ่าเปิดแบบฝึกหัดไปหน้าที่หกสิบห้า
ยังไม่ได้เรียนใช่ไหมครับ
ยังไม่ได้เรียนค่ะกำลังจะเริ่มเรียนนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมการเรียนรู้นะคะ
อ๋อ
เรื่องของลักษณะทางพันธุกรรมของพืชสัตว์และมนุษย์นั่นเองค่ะอ่านักเรียนไปนะคะหน้าหกสิบห้านะคะ เปิดไปหน้าหกสิบห้าเลยนะคะ เปิดไปหน้าหกสิบห้านะคะอ่ะเรามาดูนะคะนักเรียนเขามีแผนภาพพันธุกรรมของกระต่ายนะคะ คู่หนึ่งนะคะ ครอบครัวกระต่าย ครอบครัวหนึ่งเนี่ยมาให้นักเรียนดู โดยพ่อกระต่ายมีขนสีอะไรคะ พ่อกระต่ายมีขนสีอะไรคะ พ่อกระต่ายขนสี
สีขาวครับ
ขาวถูกต้องค่ะ พ่อกระต่ายขนสีขาว หูเป็นยังไงลูก ลักษณะหูของพ่อกระต่ายเป็นยังไงคะ หูเป็นยังไงลูก
ตั้งตรงค่ะ
หู หูยาวใช่ไหมคะนักเรียนเนาะ พ่อกระต่ายเป็นกระต่ายหูยาวนะคะ ส่วนลูกตาเห็นไหมคะนักเรียนดูสังเกตลูกตาของพ่อกระต่ายนะคะ แล้วก็ดูที่แม่กระต่ายนะคะ แม่กระต่ายเป็นกระต่ายขนสีอะไรคะ แม่กระต่ายเป็น
สีน้ำตาลครับ
สีส้ม
กระต่ายขนสี
สีน้ำตา
น้ำตาลใช่ไหมคะนักเรียนขนสีน้ำตาลนะคะ
ลครับ
สังเกตดูใบหูลูก ใบหูของแม่กระต่ายกับพ่อกระต่ายนะคะพ่อกระต่ายเมื่อกี้พ่อกระต่ายบอกว่าใบหูยาว
เล็ก
ส่วนแม่กระต่ายล่ะคะลูก แม่กระต่ายเป็นยังไงเอ่ย ใบหูเป็นยังไงคะ ใบหูสั้นใช่ไหมคะนักเรียนใบหูสั้นเนาะอ่ะพ่อแม่กระต่ายคู่นี้ได้ลูกออกมาทั้งหมดสามตัวนะคะ
สั้น
ได้ลูกออกมาทั้งหมดสามตัว เป็นลูกกระต่ายตัวที่หนึ่ง ลูกกระต่ายตัวที่สอง และลูกกระต่ายตัวที่สามนะคะ นักเรียนสังเกตดูลูกกระต่ายตัวที่หนึ่งก่อนนะคะ ลูกกระต่ายตัวที่หนึ่งเนี่ยมีลักษณะสีขนเหมือนใคร เหมือนใครคะ
เหมือนแม่ครับ
เหมือนแม่
อ่า เหมือนแม่ หูล่ะลูก หูเหมือนใคร ใบหูของลูก
พ่อครับ
เหมือนพ่อ
กระต่ายตัวที่หนึ่งเหมือนพ่อ และตาล่ะคะ ตาเหมือนพ่อหรือว่าเหมือนแม่ ตา
แม่ครับ
เหมือน
เหมือนพ่อหรือเหมือนแม่
แม่
เหมือน
แม่ครับ
แม่ใช่ไหมคะ เหมือนแม่เนาะ ต่อไปมาดูลูกกระต่ายตัวที่สองนะคะ ลูกกระต่ายตัวที่สอง สีขนเหมือนใครเหมือนเดิม เหมือนใครคะ
แม่ครับ
เหมือนแม่ใช่ไหมคะ สีขนเหมือนแม่นะคะ นักเรียน ใบหูของเขานะคะ ใบหูเหมือนใครคะ ใบหูเหมือน
เหมือนพ่อครับ
พ่อ
เหมือนพ่อ ถูกต้องค่ะ มีใบหูยาวเหมือนพ่อนะคะ นักเรียนส่วนดวงตา ดวงตาของลูกกระต่ายตัวที่สองเหมือนใครคะ
ไม่
ตา
เหมือนคุณพ่อ
เหมือนสักคนครับ
อ่า
ค่ะ
เหมือนคุณพ่อนะคะ เหมือนคุณพ่อนะคะ ต่อไปนะคะ ตัวสุดท้ายลูกกระต่ายตัวสุดท้ายคือตัวที่สาม สีขนเหมือนใคร สีขนเหมือน
เหมือนคุณพ่อค่ะ
เหมือนพ่อนะคะ สีขนเหมือนพ่อ ส่วนใบหูล่ะคะ ใบหูเหมือนใครลูก
เบื่อแม่เหมือนคุณ
ใบหูเหมือน
แม่
แม่ค่ะ
อ่าใบหูสั้นเหมือนแม่และมีดวงตาเหมือนคุณพ่อนะคะ ดังนั้นคุณครูถามนักเรียนว่าลักษณะนะคะดูได้จากลูกกระต่ายทั้งสามตัวเนี่ยนักเรียนตอบครูได้ไหมว่า สีขนอะไรเป็นสีขนที่เป็นลักษณะเด่น สีขนอะไร
สีขาวครับ
สีขนสีน้ำตาลหรือสีขนสีขาวเป็นลักษณะเด่นคะ
ขาว ขาวครับ
สีอะไรเป็นลักษณะเด่น สีอะไรลูก
ขาวครับ
สีน้ำตาลสิลูกนะคะ นักเรียนดูจากลูกกระต่ายเห็นไหมคะ ลูกกระต่ายสามตัวเป็นสีน้ำตาลไปละสองเหลือหนึ่งตัวเป็นสีขาวเห็นไหมคะ ดังนั้นเนี่ยลักษณะเด่นของสีขนนี้นะคะ คือสีน้ำตาล ส่วนลักษณะด้อยนะคะ เรียนเป็นขนสีขาวนะคะ ส่วนหูค่ะนักเรียนค่ะหู ลักษณะของใบหูครูถามนักเรียนว่าใบหูยาวเป็นลักษณะเด่นหรือลักษณะด้อย
เด่นครับ
อ่าถูกต้องนะคะใบหูยาวเป็นลักษณะเด่น
เด่น
ส่วนใบหูสั้นเป็นลักษณะด้อยนะคะนักเรียนอ่ะโอเค
ชนะด้อย
ต่อไปนะคะ เราลองมาดูคำถามข้างล่างนะคะ นักเรียนคำถามข้างล่าง ถามว่าแม่กระต่ายมีลูกกระต่ายกี่ตัว มีกี่ตัว มีกี่ตัวโปงห่าว
สามตัวครับ
โอ้มีกี่
สามตัว
สามตัว
ตัวคะ
ค่ะ
ครับ
มี มีกี่ตัว มีกี่ตัวลูก
สามตัวครับ
เออ ก็มีสามตัว นักเรียนก็เขียนสามตัวลงไปในข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ เขียนสามตัวลงไปในข้อ สองจุดหนึ่ง นะคะ อ่ะ เรียบร้อยแล้วเนาะนะคะ หน้า
ครับ
หกสิบห้า อยู่นะคะ ต่อไปค่ะ ข้อ สองจุดสอง ค่ะ ลูกกระต่ายมีลักษณะคล้ายคลึงหรือเหมือนกับพ่อแม่หรือไม่อย่างไร ลูกกระต่ายมีลักษณะคล้ายคลึงหรือเหมือนกับพ่อแม่ของตัวเองไหมคะ เหมือนหรือคล้ายคลึงไหมคะ คล้ายคลึงกับพ่อแม่ตัวเองไหมคะลูก
ไม่เหมือนครับ
อ่ะคล้ายคลึงกับพ่อแม่ตัวเองนะคะ
คล้ายครับ
นักเรียน โดยที่นะคะ นักเรียน อ่า ลูกกระต่ายตัวที่หนึ่งและตัวที่สองเนี่ย มีขนสีน้ำตาลเหมือนใคร ขนสีน้ำตาลเหมือนใคร
เหมือนแม่ครับ
ขนสีน้ำตาลเหมือนใคร อ่ะ เหมือนแม่นะคะ ส่วนลูกกระต่ายตัวที่สามนะคะ มีขนสีขาวเหมือนพ่อนั่นเองนะคะ อ่ะ นักเรียนเขียนลงไปนะคะสำหรับใครที่ไม่ทันนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะแคปเจอร์หน้าจอตรงนี้นะคะ ส่งลงใน
ครูให้เขียน
อ่า เดี๋ยวนะคะ ส่งลงใน กลุ่มไลน์ให้นะคะ นักเรียนเนาะ อ่ะ นะคะ
วันนี้มีงานไหมครับ
นี่ไงลูกกำลังทำงานอยู่นะคะ เราจะทำไปด้วยเลยเนาะ
ถ้าทำอันนี้เสร็จแล้วไม่มีงานใช่ไหมครับ
มีวิชาพละอีกนิดนึงค่ะ มีวิชาพละอีกนิดนึงนะคะ
ครับ
อ่ะ โอเคนะคะ โอเค เขียนลงไปในแบบฝึกหัดหน้าหกสิบห้านะคะเขียนลงไปในแบบฝึกหัดหน้าหกสิบห้าเลยนะคะ
แป๊บหนึ่งนะครับ
อ่าเขียนลงไปเลย ตอนนี้นะคะก็มีเพื่อนที่ทยอยเข้ามาอยู่นะคะ อ่ะและต่อไปนะคะต่อไปเนาะข้อสองจุดสาม
เดี๋ยวก่อนครับผมยังไม่เสร็จครับ
ยังไม่เสร็จเหรอคะลูก
ผมยังไม่เสร็จครับ
อ่ะยังไม่เสร็จเนาะอ่ะ
ครับ
รีบทำเลย อ่ะเสร็จหรือยังลูกข้อ สองจุดสอง เสร็จหรือยัง
ยังครับ ยังครับ
ยังครับ
อ่ารีบเขียนเลยค่ะรีบเขียนเลยนะคะใครที่ไม่ทันนะคะคุณครู capture หน้าจอนะคะลงในกลุ่มไลน์เรียบร้อยนะคะนักเรียนสามารถไปดูย้อนหลังได้เลยนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเคครูจะไปต่อแล้วนะคะเดี๋ยวจะช้านะคะลูก
ยังครับยัง ครูคอยอีกนิด
อ่ะต่อไปนะคะข้อ
นิดนึง
สองจุดสาม
ยังครับ
ลักษณะใดบ้างของกระต่ายที่เป็นลักษณะทางพันธุกรรมที่สามารถถ่ายทอดนะคะจากพ่อแม่ไปสู่ลูกอ่ะเมื่อกี้เราก็พูดกันแล้วว่าสีขน
สีขนค่ะ สีขนสีตาหู
สีตาแล้วก็อะไรลูกใบหูของกระต่ายใช่ไหมคะนักเรียน
เธอเป็นใคร
เสร็จแล้ว
อ่านะคะเก่งมากนะคะนักเรียนเนาะข้อ สองจุดสาม นะคะเขียนลงไปเลย
อ้าว
เนาะ โอเคต่อไปนะคะนักเรียนไปต่อนะคะ
อย่าเพิ่งครับอย่าครับ
ยังไม่เสร็จแล้วลูก
ครับ
เธอก็ถ่ายรูปไว้สิ
อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วนะคะนักเรียน
เสร็จแล้วค่ะ
อ่ะโอเคนะคะต่อไปค่ะนักเรียนขาข้อสามอ่ะนักเรียนเคยเห็นไหมคะอ่ะตัวนี้เนาะเราเคยเห็นส่วนใหญ่เราจะเคยเห็นตามตลาดนัดใช่ไหมที่เขาเอามาขายเป็นลูกเจี๊ยบหรือลูกไก่
ลูกเจ็บ ค่ะ ค่ะ
ที่ย้อมขนเป็นสีต่างๆนะคะที่เราเคยเห็นสีเขียวบ้างสีแดงบ้างสีชมพูสีม่วงก็มีใช่ไหมคะอ่าข้อสามถามว่าลูกไก่ที่ย้อมขนเป็นสีชมพูเนี่ยเกิดจากพ่อและแม่ไก่ที่มีขนเป็นสีชมพูหรือไม่เพราะเหตุใด ใช่ไหมมันพ่อแม่ของเขาเนี่ย
ไม่ใช่ ค่ะ
มีสีชมพูมีขนสีชมพูใช่หรือไม่ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะคะนักเรียนเออเพราะว่าเกิดจากการย้อมสีใช่ไหมคะนักเรียนเนาะเกิดจากการย้อมสีใครเคยซื้อมาเลี้ยงบ้างลูกมีไหมใครเคยซื้อมาเลี้ยง
ไม่ใช่ครับ เพราะเหตุใด หนูค่ะของหนูสีเขียว
แล้วเวลาพอเวลามันผ่านไปเนี่ยสีมันหลุดไหมวิวสีมันหลุด
หนูเคย เลย
หลุดค่ะ
ไหมคะลูก หลุดมันก็กลับมาเป็นลูกเจี๊ยบเป็นลูกไก่
สีเดิม
ขนสีสีเหลืองเหมือนเดิมเหรอคะใช้เวลานานไหมวิวใช้เวลานานไหมลูก
ค่ะ จนกว่ามันจะโตค่ะ
จนกว่ามันจะโตสีขนมันถึงจะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเหรอคะอ๋อ
ค่ะ
นะคะโอเคนะคะดีมากนะคะให้ความรู้เพื่อนๆเพราะว่าคุณครูก็ไม่เคยซื้อมาเลี้ยงเหมือนกันเนาะดังนั้นค่ะข้อสามเราก็จะตอบว่าลูกไก่ที่ย้อมขนเป็นสีชมพูนะคะนักเรียนไม่ได้เกิดจากพ่อแม่ไก่ที่มีขนสีชมพูนะคะเพราะการย้อมสีขนลูกไก่ไม่ใช่สีขนไก่ที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะคะนักเรียนเนาะอันนี้คือคำตอบที่นักเรียนเขียนลงไปในข้อที่สามนะคะนักเรียนเขียนลงไปในข้อที่สาม
เกิดจากพ่อแม่ไม่ได้เกิด
เนาะโอเค นะคะอ่าใครเขียนไม่ทันนะคะคุณครู capture หน้าจอไว้ให้เรียบร้อยนะคะหรือนักเรียนจะสามารถ capture หน้าจอของตัวเองได้เลยนะคะนักเรียน capture หน้าจอเองก็ได้นะคะ
ผมถ่ายรูปไว้แล้วเนี่ยครู
อ่าดีมากดีมากลูกดีมากนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเวลามันจะไม่ทันเนาะเดี๋ยวระบบมันจะตัดนะคะโอเควิวเขียนเสร็จหรือยังทุกคนเขียนเสร็จหรือยังคะลูกอ่ะ
ยังครับยังครับ
ยังเนาะเขียนลงไปเลยนะคะ
ย้อมสีขนไก่ไม่ใช่สีขน
อ่ะโอเคโอเคนะคะ
ยังครับ ไม่ใช่ครับยังไม่เสร็จครับ
ยังครับครูยังครับยังครับ
คุณครู capture หน้าจอไว้ให้ที่ในกลุ่มไลน์แล้วลูกเดี๋ยวหนูไปไปดูเอาก็ได้นะคะนักเรียนเนาะเดี๋ยวมันจะไม่ทันนะคะ
ยังครับยังครับครูยังครับ ยังครู
อ่ะต่อไปนะคะข้อสี่นะคะให้นักเรียนยกตัวอย่างลักษณะของพืชที่นักเรียนสนใจที่มีลักษณะที่สามารถถ่ายทอดไปยังรุ่นลูกต่อไปได้นะคะให้ยกตัวอย่างมาสามลักษณะนักเรียนเขียนชื่อพืชนะคะนักเรียนแล้วก็บอกลักษณะที่สามารถถ่ายทอดไปยังลูกนะคะต้นลูกได้นะคะอย่างเช่นอันนี้ตัวอย่างของครูนะคะอย่างเช่นคุณครูเลือกเอามาหนึ่งต้นคุณครูเลือกเอาต้นมะม่วงเนาะนักเรียนลักษณะนะคะที่สามารถถ่ายทอดไปยังลูกหลานได้นั่นก็คือรสหวานนักเรียนจะสังเกตเห็นว่า
นิดเดียวเอง
ไม่ใช่มะม่วงทุกต้นที่จะมีรสหวาน บางต้นมีรสเปรี้ยวใช่ไหมคะนักเรียนบางต้นบางสายพันธุ์เป็นรสหวานนะคะบางสายพันธุ์เนี่ย
เร็ว
ลักษณะผลของเขาเป็นผลเรียวยาว บางสายพันธุ์เป็นลักษณะผลกลมๆสั้นๆใช่ไหมคะนักเรียนเนาะบางสายพันธุ์ต้นสูง
โอม
บางสายพันธุ์ต้นเตี้ยนะคะ และนักเรียนก็เขียนว่าแผนภาพความคิดลักษณะทางพันธุกรรมของ
ต้นเกี๊ยะ
ต้นมะม่วงนั่นเองค่ะนะคะ โอเคเนาะ เขียนลงไปในข้อที่สี่นะคะเขียนลงไปในข้อที่สี่เลย
ครูครับผมเอาไม่เหมือนครูได้ไหมครับ
นะ ได้ค่ะนักเรียนเอาไม่เหมือนครูก็ได้แล้วแต่เลยแล้วแต่ความคิดของนักเรียนเลยนักเรียนชอบต้นไม้ต้นอะไรนะคะนักเรียนสามารถนำมายกตัวอย่างได้เลยนะคะนักเรียนถ้าใครที่คิดแตกต่างอันนี้เดี๋ยวจะเพิ่มคะแนนให้นะคะถ้าใครไม่เอาต้นมะม่วงใครเอาต้นกุหลาบต้นชบาหรือต้นไม้อื่นๆที่ไม่ใช่ต้นมะม่วงเหมือนครูนะคะเดี๋ยวจะเพิ่มคะแนนให้นะคะเป็นความคิดสร้างสรรค์เนาะอืมแล้วแต่นักเรียนเลยนะคะไม่ต้องเอาเหมือนคุณครูก็ได้
เยอะ โอนยาก โอน ผมเอามะนาวครับผมเอาต้นมะนาวครับ
อืมนะคะเดี๋ยวจะรอดูคำตอบของปู่ห่าวนะ โอเคนะ
ยาทุเรียน
อ่ะ
ก็พ่อพยาทุเรียนขึ้นมา
นะคะ ไปต่อเนาะไปต่อนะคะนักเรียนไปต่อนะคะอ่ะต่อไปนะคะนักเรียนข้อห้าอันนี้ให้นักเรียนทำเองนะคะโดยนักเรียนเขียนเครื่องหมายถูกหน้าข้อความที่ถูกต้องแล้วก็เขียนเครื่องหมายผิดหน้าข้อความที่ไม่ถูกต้องนะคะอ่านให้ละเอียดก่อนคิดก่อนทำเครื่องหมายนะคะนักเรียนตรงนี้จะให้คะแนนนะคะห้าคะแนนเนาะถ้าใครที่ทำถูกก็รับไปเลยห้าคะแนนเต็มๆนะคะนักเรียนโอเคนะคะอันนี้คืองานวิชาวิทยาศาสตร์วันนี้นะคะนักเรียนถ่ายส่งงานเฉพาะหน้าหกสิบหกเท่านั้นนะคะนักเรียนถ่ายส่งงานเฉพาะหน้าหกสิบหกเท่านั้นหน้าหกสิบห้านักเรียนไม่ต้องถ่ายมานะคะหน้าหกสิบห้านักเรียนไม่ต้องถ่ายมาเนาะถ่ายส่งงานเฉพาะหน้าหกสิบหกเท่านั้น
มีลักษณะ ลิ้นพ่อ
นะคะเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้ครูเห็นอย่างชัดเจน
เป็นลักษณะ
ใหญ่
ส่งลงในอัลบั้มวิทยาศาสตร์ครูทิพย์โอเคนะคะ
ผู้ได้รับการถ่ายทอดลักษณะทาง
อันนี้คือวิชาวิทยาศาสตร์ต่อไปนะคะนักเรียนเป็นวิชาพละศึกษา
จมูกโด่ง ตาสีน้ำตาลเป็นลักษณะ
นะคะเหมือนเดิมให้นักเรียนนะคะ
ถ่ายทอดทาง
ตอบคำถามวันนี้มีอยู่ด้วยกันสองข้อตอบง่ายๆนะคะนักเรียนใช้เวลาทำไม่ถึงห้านาทีก็เสร็จละอันนี้เป็นวิชา
ถ้าพ่อ พ่อแม่มีเส้นผมตรง ดังนั้น
พละศึกษานะคะเขียนลงในสมุดวิชาพละศึกษาส่งลงในอัลบั้มวิชา
ลูกจึงต้องมีเส้นผม
ค่ะ
พละศึกษาโอเคไหมคะนักเรียนวันนี้มีกี่งานลูกมี
ค่ะ
พละศึกษาให้ทำอะไรนะครับ
กี่งาน นี่ไงลูกอยู่บนหน้าจอนะคะปู่ห่าวอยู่บนหน้าจอนะคะนักเรียน
ของงานค่ะ
ปริ้นได้ไหมครับ
มีสองงานนะคะ
ครูครับ
วิชา พละศึกษาหนึ่งวิชาวิทยาศาสตร์หนึ่งค่ะว่าไงคะลูก
คุณครูครับ
ฮะ
สุขาศึกษาปริ้นได้ไหมครับ
อ่าได้ค่ะได้ค่ะ
สุขาศึกษาปริ้นได้ไหม
ได้ค่ะลูกถ้าใครบ้านใครมีเครื่องปริ้นนักเรียนสามารถปริ้นนะคะแล้วก็เขียนถ่ายรูปมาส่งได้เลยโอเคนะนะคะ
โอเค
ครับ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูว่าเหลือใครบ้างที่ไม่ได้เช็คชื่ออ่ะดูหน้าจอ ดูหน้าจอนะคะ ภูมิระพีอยู่ในห้องไหม
แล้วค่ะ
ครับ
ชาลินแสนเหลือ ธนโชติสิริมงคล เตชัดวันนี้เตชัดหายไป
ครับ
ลักษณะของพืชที่สนใจ
อ่า พลกรนะคะนักเรียนไม่ได้เช็คชื่อนะคะพลพยับอ่าพลพยับไม่ได้เช็คชื่อนะคะ
คืออะไรอ่ะ คือพืชส้ม เขี้ยว ใหญ่
ธีรารัตน์ไม่ได้
เมล็ดเล็ก
วันนี้บทพยับลา
เช็คชื่อนะคะ
ตาต้นส้ม
รัตนการ
ลักษณะพันธุกรรมของต้นส้ม
แพรพลอย ศิระพักษรละพัฒละภานะคะ นักเรียนยังไม่ได้เช็คชื่อ ถ้านักเรียนไม่ได้เช็คชื่อนะคะจะถือว่านักเรียนไม่ได้เข้าเรียนนะคะ
ไม่ได้เกิดจากพ่อแม่ไก่ที่มี
นักเรียนดังนั้นรักษาสิทธิ์ของตัวเองด้วยนะคะ
ไก่
ด้วยการเช็คชื่อเนาะ อ่ะตอนนี้ค่ะ
พ่อแม่ไก่
มีนักเรียนคนไหนมีคำถาม หรือมีข้อสงสัยจะสอบถามในเนื้อหาที่คุณครูสอน หรืองานที่คุณครูสั่ง
เดี๋ยวน้องจะ
ครับ
ไปไหมคะ
เพราะว่าน้องเขียนไม่ทันครูออกก่อน
ครูครับ
คะ
ส่งแค่หน้าหกสิบหกใช่ไหมครับ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ ส่งแค่หน้า หกสิบหก หน้าเดียวนะคะ นักเรียน ส่วน เมื่อกี้ที่ในแบบฝึกหัดเนาะ คุณครู capture หน้าจอส่งลงในกลุ่มเรียบร้อยนะคะ นักเรียนใครที่จดไม่ทัน นักเรียนสามารถไปดูได้เลยนะคะคุณครูฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับคนที่เข้าเรียนไม่ทัน
แล้วครับ
หรือคนที่มาเรียนทีหลังนะคะ นักเรียนยังไม่ได้ฟังที่คุณครูสอนตั้งแต่แรก นักเรียนสามารถไปดูคลิปการสอนย้อนหลังของครูได้ผ่านเว็บไซต์ YouTube ค้นหาห้องเรียนวิทยาศาสตร์ครูทิพย์นะคะ นักเรียนก็สามารถดูได้หมดเลยนะคะ มีการสอนทั้งป สี่ ป ห้า ป หก นักเรียนสามารถดูได้เลยว่าน้องปสี่
ค่ะ
เรียนอะไร พี่ป หก เรียนอะไร หรือไปดูในห้องเรียนของตัวเอง เทียบกับห้องเรียนของเพื่อนนะคะ ห้องหนึ่งกับห้องสามเนาะว่าเพื่อนเขาเรียนไปถึงไหนแล้วนะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการเรียนการสอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับครับครับ
ค่ะ ส่งงานด้วยนะคะ ส่งงานด้วยนะคะ โอเค
ค่ะ